วันนี้ป้าเหมาโชคดีนะคะที่มาเจอคุณยายอีกครั้งหนึ่งแล้ว มาเห็นหน้าตาคุณยายสดใส จากวันนั้นเมื่อเดือนที่แล้วป้าเหมามาเที่ยวหาคุณยายนะคะคุณยายชื่ออะไรนะคะ
นายสมพร สิทธิชัย
ยายสมพรสิทธิชัยค่ะ
ค่ะเป็นคุณแม่ของคุณหมอแดงของเรานะคะคุณหมอแดงคุณยายคะตอนแรกๆที่ป้าเหมามาหาคุณยายนะคะหมอมาเห็นคุณยายนอนอยู่นะคะนอนแบบไม่รู้ตัวเลยเท่าที่ดูค่ะข้างซีกหนึ่งใช่ไหมคะคุณยายซีกหนึ่งนะคะ
แขนก็ยกไม่ได้
ค่ะแขนคุณยายก็ยกไม่ได้นะคะลองมาดูตรงนี้นะคะว่ามือของคุณยายนี่แข็งมากๆเลยครั้งแรกนะคะที่ป้าเหมาดูนะคะไหล่ไหล่ของคุณยายก็หลุดออกไปห้อยเลยนะคะแต่พอมาวันนี้หนึ่งเดือน วันนั้นป้าเหมาให้คุณยายทาน
ยาตัวนี้
ตัวบริพัตรก่อนนะคะ
ตัว
บริพัตร
เขียว
ตัวสีเขียวนะคะคุณยายทานยังไงคะคุณยายคะ
เช้า อืม อย่างนี้
อ่า
เย็นเช้าเย็น
ค่ะ เช้าและเย็นนะคะสองเวลานะคะ
อืม
ค่ะแล้วคุณยายทานแล้วคุณยายรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันก็ดีขึ้นนะ
รู้ ค่ะมันก็ดีขึ้นนะคะจากที่ยกแขนก็ไม่ได้นะคะตอนนี้ ยกได้
ยกได้
ยกได้ไหล่ก็เริ่มขึ้นใช่ไหมคะ อ่าเป็นไหล่หลุดด้วยนะคะ
เกี่ยวกับ
อ่าเกี่ยวกับเส้นเอ็นนะคะตรงนี้นะคะนะคะเกี่ยวกับเส้นนะคะซึ่งคุณยายได้ทานบริพัตรของเรานะคะจากซีกหนึ่งที่ จากเข่านะคะเท้านะคะตอนนั้นแข็งมากๆแล้วก็โก่งด้วยนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นใช่ไหมคะ ค่ะคุณยาย ลุกไม่ได้จริงๆนะคะวันนั้นที่เราให้ทานคุณหมอแดงคะอาการเริ่มแรกจริงๆนะคะสาเหตุที่ทำให้คุณยายเป็น เนื่องจากอะไรคะ
สาเหตุคือแม่ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ล้มค่ะ แล้วก็ศีรษะฟาดโดนเหล็กประตูรั้วบ้าน แล้วก็หลังจากที่ ไม่สลบไปสักครู่ก็พามาโรงพยาบาลไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เป็นว่าเลือดออกที่ในสมอง ก็ไปทำที่เชียงใหม่ไปรักษาประมาณสามเดือนค่ะ ก็เกิดอัมพาตครึ่งซีกตั้งแต่ซีกตั้งแต่แขนท่อนท่อนบนถึงขาท่อนล่าง ครึ่งซีกไปหมดนะคะ แล้วก็จะพูดไม่ได้ปากเบี้ยวด้วยค่ะช่วงแรก แล้วหลังจากนั้นรักษามาก็ทานยา แล้วก็ไปตามนัดหมอไปกายภาพบำบัด แล้วก็ไปนอนเตียงควอนตัมไฟฟ้า ประมาณสามเดือน แล้วจนป้าเหมามาเจอก็ให้แนะนำให้ทานบอดี้พัทตัวนี้ก่อนค่ะ ทานได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์ แล้วก็อีกรอบนึงป้าเหมามาพร้อมท่านประธาน
และแล้วส่วนกลับมาครับโอลิเวอร์นะให้เช่าตัวที่จากพันห้าดอลลาร์เองครับ
ก็เลยบอกให้ทานทูไทม์เพิ่มขึ้น
ตรงนี้ครับก็ใช้เครื่องบินในการเรียกตัวเดียวครับอันดับแรกเลยเขาเนี่ยชั่วโมงแล้วก็
เป็นเช้าเย็นเพิ่มเวลาขึ้นไป ค่ะหลังจากทานได้ แม่เริ่มอาการดีขึ้นแข็งแรง
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับจากนั้นก็ทำการ
หน้าตาสดใส
สดชื่น
เตอร์มาครับ
ขึ้น
หน้าตาสดใส แล้วก็ลุกเองได้ค่ะจากที่แม่ลุกไม่ได้เลย
นะ ลองลองลองนอนดูก่อนนะคะเดี๋ยวให้คุณยายลุกให้ดูนะคะวันนั้นลุกไม่ได้จริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นนะเมื่อมีเฮลิคอปเตอร์มาส่งครับและเราเนี่ยก็
คุณยายนอนก่อนนะคะ ค่ะลงนอนไปนะคะดูนะคะคุณยายจะลุกและแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะคะ
เนี่ย ของโอลิเวอร์ครับ
ค่ะ เรามาดูคุณยายนะคะว่าตอนนี้ท่านเริ่มแข็งแรงและช่วยตัวเองได้มากเลยนะคะรวมทั้งแขนทั้งที่พยุงตัวเองทุกครั้งเราต้องมีคนพยุงตลอดเวลานะคะคุณยายลุกไหวไหมคะ
เขาสายต่อไปครับ จากนั้นดูครับนะฮะเขาบอกว่าตัวน้อยนะครับ
ค่ะอันนี้คือเป็นการช่วยตัวเองนะคะเริ่มดีขึ้นเริ่มมีกำลังใช่ไหมคะคุณยายมีกำลังแล้วใช่ไหมคะ
เขาเลยให้เรา
รู้สึกแข็งแรงมีแรงมีเรี่ยวแรงนะคะ
การแล้วก็จัดการ ซะเลย ครับเหมือนเดิมนะมาอยู่ที่แอร์พอร์ตครับแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ค่ะเพราะตัวบริพัตรบวกกับ ทูไทม์นะคะทั้งสองตัวนะคะทานเช้า
เช้าเย็นค่ะ
เย็น ค่ะทั้งสองตัวพร้อมกันเลยนะคะค่ะแล้วคุณคุณยายครับคุณยายบอกว่าบริพัตรเนี่ยทานยากไหมคะ รู้สึกหวานหรือขมคะบริพัตรอ๋อขมขมเป็นยานะคุณยายเนาะใช่ไหมคะคุณหมอขมเป็นยานะคะ
ผม ค่ะผมเป็นยาค่ะ
ค่ะ
ไม่หวานเอาผสมกัน
อ๋อ
อ๋อ
ท่านมีเทคนิคนะคะ
ค่ะ
ใช้วิธีเอาบริพัตรกับทูไทม์ผสมกันรส
ผสมกันค่ะ
และกลับมาเรื่อยๆครับจากนั้นก็จัดการกับเจ้าตัวนี้ครับโดยให้เราเนี่ยต้องหยิบของกินครับหาที่ตะวันออกเฉียงเหนือของที่ก่อนเลยครับแล้วก็อาละวาด
กลมกล่อมพอดีใช่ไหมคะคุณยายทานง่ายค่ะ นะคะ แล้วตัวนี้เป็นตัวฟื้นฟูเซลล์นะคะทำให้คุณยายรู้สึก
เต็มที่เลยครับจะทำให้แกออกมาเลย
แข็งแรงไวขึ้นจากการที่เกี่ยวกับพวกเส้นต่างๆนะคะบริพัตรเป็นตัวดูแลจริงๆนะคะช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูเซลล์นะคะตรงนี้เป็นจุลินทรีย์อะไรนะคะคุณหมอที่
จากที่ได้ดูที่ท่านประธานบอกคือตัวนี้คือเป็นจุลินทรีย์ไบโอติก
และภารกิจจากฉันครับอีกแล้วครับผมคราวนี้ครับเขาให้เราเนี่ยจัดการกับสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาครับ
นะคะโปรไบโอติกซึ่งเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ซึ่งตัวนี้
โจทย์นี้ครับให้เราเนี่ยเอารถยนต์
มั่นใจที่ตัวด็อกเตอร์เพิ่มพงศ์ค่ะท่านจบ
ด้วยคันหนึ่งนะแล้วก็ขี่ไปรอบสัตว์ในป่าจนกว่าเขาจะออกมาครับ
ญี่ปุ่นมานะคะ เป็นจบปริญญาเอก แล้วก็ท่านได้มาค้นคว้าจุลินทรีย์โปรไบโอติกตัวนี้ ซึ่งมี คนเดียวเท่านั้นนะคะในประเทศที่สามารถทำได้ แล้วก็เชื่อมั่นสินค้าท่านดีจริงๆค่ะ
คุณยายก็ทานแล้วสุขภาพแข็งแรงหนูป้าเหมาคิดว่า
คือแอรี่ครับ
อีกไม่นานนะคะหนูก็ขอภาวนาเลยนะคะ
จาก บอกให้เราเนี่ยปล่อยวาง
ให้คุณยายเดินได้ไวๆนะคะแล้ว
แก
แขนเนี่ยสามารถ
ฆ่าตัวตาย
หยิบจับอะไรได้นะคะ
แน่นอนครับว่าครั้งนี้นะครับ
นะคะคุณยายเริ่ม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 
เรา ตรงนั้นเราเนี่ยเรา
เริ่มขมิบอ่า
นะ
ขยำมือได้ไหมคลิปหนึ่งได้ไหมเริ่มเริ่ม อ่าค่ะเราจะทำคลิปนี้นะคะนี่ใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนนะคะจากที่คุณยายแข็งไปหมดทั้งนิ้วทั้งมือนะคะแต่ตอนนี้เริ่มนิ่มและดีขึ้นเยอะนะคะ
มาถึงนะครับรองสุดท้ายครับของครั้งนี้แล้วนะฮะกับดอกกวางครับจาก และ ต้องบอกว่านะฮะครอบครัวนี้ครับศัลยกรรม
อ่าเดือนต่อไปเราจะมาถ่ายคลิปต่อเนื่องนะคะเพราะ
ด้าน ครับ ฉะนั้นเนี่ยพวกเรา
ค่ะ
ท่านทานผลิตภัณฑ์ของเราสองตัวนะคะแล้วท่านจะดีขึ้นนะคะก็ภาวนาให้คุณยายเดินได้ไวๆคุณหมอแดงมีอะไรคุยอีกไหมคะว่าคุณยายเป็นไงอะไร
ศัลยกรรมกันครับแล้วก็ ได้นะครับตอบแต่งนิดหน่อยครับแล้วก็ ก็
อยากจะแนะนำว่าถ้าคนไหนที่มีอาการลักษณะเช่นนี้นะคะหรืออัมพาตหรืออาการอ่อนแรงนะคะก็สามารถใช้ตัวบริพัตรกับทูไทม์ทานแล้วก็จะดีขึ้นเหมือนเช่นแม่ดิฉันนะคะฉันก็คือมั่นใจว่าท่านดีขึ้นมากจากที่ยาของโรงพยาบาลแล้วก็ทานยาของสมุนไพรก็เป็นทางเลือก
แล้ววันนี้ครับก็ต้องขอจากกันไปก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตาม Destination Guide ภาคที่สามด้วยนะครับ
ร่วมกันนะคะเป็นทางเลือกของเราเราก็ควรเลือกสิ่งที่ ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณคุณยายมากนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอแดงคะขอบคุณค่ะ